ขายขายได้หมดแล้ว ขึ้นหนึ่งคางได้ ได้เลยเนี่ยปุ๊บอยู่แล้ว มันถึงอยู่แล้วไงเห็นไหม แล้วมันกลายว่าคุมเกมได้ด้วย ไม่ได้มันวิธีการ
อันนี้คือสาธิตว่า
ไม่ต้องรอเราเราเตะเนี่ยเราเตะสบายเลย
ต่อสู้ตรงๆนะครับ ต่อสู้ในที่แคบนะครับ
ไม่ต้องเหวี่ยงมวยไทยต้องเหวี่ยง แค่
ว่าอยู่บนรถไฟเราก็สามารถเตะ
แรงไม่ใช่แรง แรงมาก
เตะต่อยกันได้โดยที่ว่า
แรงได้หมดเลย
ออกอาวุธได้รุนแรงนะครับ เอ่อ มวย
แต่ที่มือยังคุมอยู่ไหม คุมได้นะออกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยมันก็ไว้ได้จับควบคุมได้อีกนะ
ไม่
เนี่ย
ไม่ใช่
ควบคุมได้
ไม่ใช่มวยจีนนะครับ
ในการคุมเกมเหมือนกันนะเพื่อป้องกันเขาทำร้ายเราเหมือนกันนะ
<laughs> อันนี้คือมวยไชยานะครับ เอ่อ ซึ่งเราสอน
เพราะมวยทำงานกินทำงานอยู่แล้วมวยเรา
สอนในในที่ในแอร์โฮสพวกสายการบินหรือว่าอะไรก็สามารถฝึกได้นะครับ
นะ นะมันใช้ได้อ่ะ
เพราะว่ามัน
คือมันจ่อก็อย่างนี้
อยู่แคบๆนะครับ
มีความเร็วเหมือนเดิม
แคบๆ
มันใช่อ่ะตอนนี้ก็โป๊ะแล้วเนี่ยไม่ออกแล้วไปโดนแน่ ใช่ไหมโยกได้ดึงได้จับได้ลงมาได้ นะ
การควบคุมนะครับ
ได้ แนวตรงได้ กลับควบคุมได้อีก มันแค่เปลี่ยนแนวปั๊บเดียวเราควบคุมแล้วของนี่นะ
อ๋อ
นะนิดเดียว
โอ้โห
ควบคุมได้
โอ้โห โอ้โห
มันก็มันนิดเดียวนะก็ลงเหมือนกันเพื่ออะไรมันก็ต้องแบบกันนี่เหมือนกันก็ลงเหมือนกัน ก็ลงได้ มันอยู่ที่การฝึกไง ซึ่งมันเป็นลายเราอยู่แล้วง่ายๆไม่จำเป็นต้องไปเตะเปลี่ยนอย่างเขาแต่เตะได้เหมือนเดิม เพราะนี่วงเยอะเลย เตะมันนี่ออกนี่มาเลยมาเลยนะ มันวงได้มันตั้งวงได้ ครับตั้งวงได้ นั่นคือมันใช้ทั้งหมด เป็นมวยที่แคบ แคบแคบมากแคบ นิดเดียวแค่นี้แค่ตีคนนะ บอกว่า เนี่ยเหลือกินแล้ว กินปั้ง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 เนี่ยเป็นวงเลยฮะวงเลย พร้อมจับพร้อมจับ
อ๋อ
เราไม่ใช่ว่าอย่างนี้มันจะ
ถ่าย
เปลี่ยนแหล่งเปลี่ยนตำแหน่งไม่ได้
ถ่ายไม่ได้
มันสามารถเปลี่ยนมุมกันได้นะ
โอ้โห
แต่มุมที่เปลี่ยนได้เลยก็โอเคก็ลงปั๊บ
โห
ลงไป
นี่มันพอดหนังชัดๆ
พลิกเหลี่ยมเลยฮะ
<laughs> นี่มันพอดหนังชัด
พลิกเลยก็คือเป็นเขาต่อยมาหาเราเลยนะ มาผมมานี่แล้ว ก็ไหลเนี่ยฮะ ก็ไหลลงนี่ ตายแล้ว ต่อเรียบร้อย
ๆ มันพอดหนังชัด
โอ้โห
ๆ โอเค